สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวกรจิตวิญญาณอีกครั้งนะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็ตามที่พาดหัวไปเหมือนเดิมนะครับ ว่าเป็นเรื่องของการใช้กฎแห่งการสมมุติ หรือว่า law of assumption ให้ไร้ที่ติ มันเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนเราไปคุยกันก็ต้องบอกก่อนว่าพี่ๆหลายคนที่ดูช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดซับกดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปถ้าเกิดรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ ถ้ามีข้อสงสัยหรือ มีคำถามอะไรอยากจะถามก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมไปตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่า มันเริ่มต้นจากการที่มีพี่ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ถามในช่องผมว่า แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรา manifest เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย เราควรจะทำยังไงกับมัน เราควรจะมีสภาวะแบบไหน ควรจะ ปรับหรือแก้ไขอะไรไหม นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่า หลายๆคนเนาะที่ใช้กฎของแรงดึงดูด กฎสมมุติหรือ law of assumption หรือแม้แต่อะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่บางครั้งเขาเมื่อไปใช้จริงๆอะเนาะกลับพบว่ามันจะมีแรงต้านอยู่เยอะ มีความลังเลสงสัยเกิดขึ้น มีความไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องหลอก คลิปนี้เลยจะผมว่ามันจะตอบคำถามทุกคนได้ดีมากๆ อย่างแรกเลยคือคุณหลายคนหรือว่าที่ไปศึกษาแนวคิดเหล่านี้มา เขาอาจจะสอนให้เราใช้คำว่าศรัทธา หรือเฟธนั่นแหละคำว่าศรัทธา สำหรับผมนะ ไม่จำเป็น ศรัทธาไม่จำเป็นเพราะอะไร เพราะถ้าคุณเข้าใจหลักการทำงานของมันอย่างแท้จริงจากภายใน ศรัทธาไม่จำเป็นเลย เพราะเขาอาจจะบอกคุณว่าต้องมีศรัทธาสิ ต้องเชื่อสิว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่มันไม่จำเป็นเลยถ้าคุณเข้าใจว่าหลักการมันคืออะไร อารมณ์เหมือนกับคุณรู้วิธีการ ขับรถ คุณรู้และเข้าใจหลักการการทำงานของมัน เช่น เสียบกุญแจ สตาร์ทรถ ปลดเบรกมือ เข้าเกียร์ดี แล้วคุณรู้ว่ารถมันจะเดินไปข้างหน้า แล้วการที่คุณทำแบบนี้ทำตามขั้นตอนเหล่านี้เสียบกุญแจ สตาร์ทเครื่อง ปลดเบรกมือ เปลี่ยนเกียร์ เกียร์อีกแล้ว คุณต้องศรัทธาไปไหมว่ารถมันจะเดิน คุณต้องไปนั่งแบบ เฮ้ย ฉันศรัทธาว่ารถมันต้องเดินหน้าเว้ย ไม่จำเป็น เพราะคุณรู้ว่ามันทำงานยังไง คุณก็แค่ทำไปตามนั้น แล้ววันนี้เนี่ยแหละ ผมเลยจะมาบอกวิธีการว่า เอ้ย จะทำยังไงถ้าสิ่งที่เรา จะ manifest เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่าต่อช่วงนั้นแหละคือความลังเลสงสัยจะเข้ามาเยอะ เพราะว่ามนุษย์เรามีความเชื่อด้านลบอยู่เยอะพอสมควร แต่คลิปนี้แหละจะบอกให้ว่ามันต้องทำอย่างไร โอเค ต้องเริ่มก่อนอย่างนี้ว่า หลักการการทำงานของ law of assumption คืออะไร แสดงเหมือนว่าเราเป็นคนคนนั้นแล้ว act as if เหมือนว่าเราเป็นคนคนนั้นแล้ว สมมุติว่าคุณ ต้องการจะเป็นคนที่มั่งคั่ง คุณก็แสดงไปเลยเขาคิดแบบไหน พูดแบบไหน ทำแบบไหน มีความเชื่อแบบไหน ทำทุกอย่างในทุกแง่มุมของชีวิตของคุณให้เหมือนกับว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว เช่น คนมั่งคั่งต้องเดินอย่างมั่นใจ เจอใครพูดอะไรไม่ดีใส่ก็ปล่อยเขาไปไม่สนใจ มีความเชื่อและมุมมองต่อเรื่องเงินเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อย และเป็นเรื่องที่แบบมันเงินมันเข้ามาง่ายหรืออะไรเงี้ย เข้าใจปะ คือทำทุกแง่มุมที่เขาจะทำได้ให้เหมือนกับคุณเป็นคนที่มั่งคั่งแล้ว นั่นคือกฎแห่งการสมมติหรือ law of assumption เพราะอะไรมันถึงได้ผล เพราะว่าถ้าใครติดตามช่องนี้มานานจะรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน และคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่เอาพลังงานอันบริสุทธิ์นั้นมาแปลงเป็นพลังงานในการเสกสร้างที่คุณต้องการ ผ่านความคิดคำพูดการกระทำและอารมณ์ แต่ถ้าเกิดดูตามแผนภาพนี้ดีๆ บ่อเกิดของมันคือความเชื่อของคุณ ความเชื่อมีทั้งความเชื่อที่เป็นความเชื่อบวกและความเชื่อที่เป็นความเชื่อด้านลบ สองสิ่งนี้ทำงานแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความเชื่อด้านบวก มันไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยให้คุณเชื่อมันหรือให้คุณยึดถือมันไว้ ความเชื่อด้านลบมันต้องทำทุกทางหลอกล่อล่อลวงเพื่อให้คุณยึดถือมันไว้ นั่นคือสิ่งที่มันต่างกัน เพราะมัน simple คนพูดความจริง ต้องพยายามโน้มน้าวใครให้เขาเชื่อไหมว่าแบบเอ้ยสิ่งที่ฉันพูดมันจริงนะเว้ย ไม่จำเป็น ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันใช่ มันถูก มันจริง คุณจะไม่ต้องขอการยืนยันจากใครเลย เหมือนกัน คนที่พยายามจะโกหกคุณ หรือคุณพยายามจะโกหกใคร คุณต้องทำทุกทางให้เขาเชื่อ ล่อลวง ตบตา ตลบหลัง ทำทุกทาง แล้วถ้าอย่างที่คุณเห็นในแผนภาพนี้ ความเชื่อเป็นบ่อเกิดของทุกสิ่งอย่างที่คุณมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นบ่อเกิดของความคิด คำพูด อารมณ์ และเมื่อทุกอย่างข้างบนนี้สอดคล้องกัน มันจะแสดงออกไปเป็นการกระทำ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ศรัทธาที่เขาสอนกันมา มันไม่ได้แปลว่ามันจะใช้ไม่ได้ผล มันใช้ได้ผล เพราะเมื่อคุณมีศรัทธา แม้ภายในคุณจะยังไม่เชื่อ แต่ศรัทธามันทำให้คุณกล้าลงมือทำ และเมื่อคุณลงมือทำ แม้ว่าระบบภายในมันจะขัดแย้งกันอยู่ แต่เมื่อคุณลงมือทำ มันแปลว่าระบบทั้งหมด มันสามารถ feedback หรือสะท้อนกลับไปเปลี่ยนทั้งความเชื่อความคิด คำพูดและอารมณ์ได้ นั่นแหละคือ power ของการกระทำหรือการลงมือทำ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกกายภาพ การลงมือทำนั้นสำคัญมากๆ มันเป็นภาษาของโลกกายภาพ โอเค แต่อย่างที่บอกไปว่ามันมีความต่างกันอยู่ระหว่างการเข้าใจหลักการทำงานและความศรัทธา เมื่อคุณศรัทธาแต่ภายในคุณยังต้าน สิ่งที่คุณจะเผชิญคืออาจจะเป็นอุปสรรค เดินไปเจอสิ่งใดก็แบบอาจจะเครียดเหนื่อยท้อ อาจจะต้องมีการปากกัดตีนถีบหรือว่าต่อสู้ดิ้นรนสักหน่อย แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ คุณก็แค่เข้าใจหลักการทำงานของมัน ซึ่งคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วย คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการมันมีอยู่จริง ไม่ใช่เป็นแนวคิดเพ้อฝันแบบที่คุณเข้าใจว่า เอ้ย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วว่ามีอยู่จริง คุณต้องสัมผัสถึงมันด้วย คุณต้องรู้จริงๆว่ามันมีอยู่จริง เพราะบางครั้งคุณอาจจะแค่ได้ยินแนวคิดเหล่านี้แล้วก็ เออ มันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริง แต่คุณเคยสัมผัสถึงความรู้สึกนั้นจริงๆหรือเปล่า สัมผัสถึงความรู้สึกที่รู้ว่า เอ้ย มันมีอยู่จริงจริงๆอะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ creation นี้มันมีอยู่จริงทั้งหมด เพราะเราคือพลังการสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด เพียงแต่ การที่เราจะไปถึงเฟรม หรือการที่เราจะไปถึงภาพ ไปถึงเนื้อเรื่องเหล่านั้นได้ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องปรับความถี่ของเราไป ตอนนี้ที่เรามองไม่เห็นนะเป็นเพราะความถี่เราไม่ตรงกัน แค่นั้นเอง คุณเคยเห็นภาพพัดลมปะ พัดลมอ่ะ ลองนึกภาพเป็นพัดลมนะ พัดลมตอนปิด อยู่ยังไม่ได้เปิดอ่ะ คุณมองเห็นภาพใบพัดมันใช่ปะ คุณยังมองเห็นใบพัดมันอยู่ แต่เมื่อคุณเปิดพัดลมปุ๊บ เป็นไง ความเร็วมันเพิ่มขึ้น ความเร็วเชิงมุมมันเพิ่มขึ้น รอบมันเพิ่มขึ้น รอบมันเพิ่มขึ้นตามนิยามวิทยาศาสตร์แปลว่าความถี่มันเพิ่มขึ้น พอความถี่มันเพิ่มขึ้นไม่ใช่ความเร็วต่อรอบมันเพิ่ม ความถี่มันเลยเพิ่ม แล้วพอความถี่มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น คุณเห็นไหมว่าพัดลมมันเริ่มจางหายไป คุณเริ่มมองไม่เห็นใบพัดมันเหมือนตอนต้นแล้ว พอเก็ตใช่ปะ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะไม่สามารถเห็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วได้ เพราะความถี่คุณกับสิ่งสิ่งนั้นมันไม่แมทช์กัน มันไม่ resonance กัน มันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้น การที่คุณจะปรับความถี่เหล่านั้นคือคุณปรับผ่านอะไร จำได้ไหม แผนภาพนี้ ความคิด คำพูด การกระทำ ความเชื่อ อารมณ์ ปรับทั้งหมดนี้ ความถี่คุณจะเปลี่ยน และความถี่คุณเปลี่ยนมันคือเปลี่ยนทันที มันคือ shift ทันที เพราะเราเคลื่อนที่ผ่านเฟรมแต่ละเฟรมของ creation ที่เราเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย คือเรากำลัง shift ผ่านเฟรมแต่ละเฟรมเนี่ย เป็นพันๆล้านเฟรมต่อวินาที ทำให้เราเห็นเป็นเหมือนภาพ smooth เป็นเหมือนการเคลื่อนไหว เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นทุกเฟรม คือเฟรมใหม่เสมอ ตอนนี้คือเฟรมใหม่ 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 และทุกเฟรมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะมันคือการสร้างใหม่ทั้งหมด แต่สิ่งเดียวที่ทำให้คุณยังเห็นว่าไอ้เฟรมเหล่านั้นมันยังไม่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะความถี่ของคุณยังไม่ match กับเฟรมที่คุณต้องการจะเห็น และบางครั้งเมื่อคุณค้นพบต้นตอของความเชื่อใดความเชื่อหนึ่ง และคุณรู้แล้วว่ามันไร้สาระ พอคุณปล่อยมันไปแล้วคุณรู้สึกว่าเบาสบายนั่นแหละคือคุณได้ชิฟต์แล้ว แล้วจักรวาลใหม่ทั้งหมดของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณได้อยู่ในเฟรมใหม่เรียบร้อยแล้ว เพราะความจริงคุณอยู่ในเฟรมใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังยึดถือความเชื่อเดิมๆไว้เฟรมเหล่านั้นมันก็จะออกมาเป็นเฟรมคล้ายๆเดิม ถึงแม้มันจะเป็นเฟรมใหม่ แต่ภาพมันก็จะคล้ายๆเดิม สถานการณ์คล้ายๆเดิม เรื่องราวคล้ายๆเดิม แต่เมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อแล้วเฟรมมันเปลี่ยนทันที เพราะมันเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณจะต้องรู้จริงๆ ใช้คำว่ารู้จริงๆ คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนความเชื่อ แล้วคุณจะชิฟทันทีนั่นถูกต้อง แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าความเชื่อคุณเปลี่ยนแล้ว ความเชื่อคุณจะเปลี่ยนแล้วไม่ใช่โลกภายนอกเปลี่ยน ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าความลังเลสงสัยนั้นหายไป แต่เมื่อคุณมองสิ่งเหล่านั้นแล้วคุณไม่ reaction แบบเดิมกลับไปนั่นคือคุณเปลี่ยนแล้ว การเปลี่ยนจากภายในคือคำตอบไม่ใช่ภายนอก ถ้าภายในคุณเปลี่ยนแล้วนั่นแหละคือคุณ shift เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราทั้งหลายนั้นลงมาเล่นในโลกกายภาพ ซึ่งจะมีเรื่องของพื้นที่และเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดมันเป็นไปได้ แต่คุณต้องแก้ไขความเชื่อเรื่องของ time delay หรือเรื่องการหน่วงของเวลา ซึ่งมันเป็นข้อตกลงที่เราทำมาร่วมกัน ทุกคนในโลกหรือทุกคนในจักรวาลทำข้อตกลงเรื่องการ delay ของเวลาขึ้นมาถ้าจะลงมาเล่นในโลกกายภาพ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคุณตื่นเต้นที่จะเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนมันได้ แน่นอน แต่สำหรับผม ผมยังไม่จำเป็น เพราะว่าการที่คุณจะเสกสร้างสิ่งใดได้ทันทีเลยอะจิตและความเข้าใจในธรรมชาติของคุณนะมันก็ต้องนิ่งในระดับหนึ่งเนาะแต่การที่มี time delay เนี่ยมันก็ช่วยให้เราเหมือนค่อยๆ ฝึกก่อน ฝึกจากแบบเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเสกสร้างสิ่งใดได้รวดเร็วอะเหมือนเราขับรถยนต์อะตอนนี้ก็ฝึกขับ ฝึกแบบฝึกปั่นจักรยาน ฝึกขับมอเตอร์ไซค์ไปก่อนอะไรแบบเนี้ย คือเป็นขั้นเบสิกค่อยๆฝึกจิต พอจิตละเอียดขึ้น เราจะเริ่มเข้าถึงสภาวะการเสกสร้างที่รวดเร็วได้มากขึ้น เพราะมันจำเป็นเนาะไอการฝึกเหล่านี้เพราะว่าลองนึกภาพดูถ้าแบบคนหลายๆคนที่แบบเขามีความเชื่อด้านลบเยอะมากๆจนแบบความกลัวมันแทบจะครอบงำชีวิตอะถ้าเกิดว่าเขายังมีความสามารถที่แบบเสกสร้างสิ่งใดได้แบบทันทีทันใดแกมันไม่เละหรอคุณลองนึกภาพตอนคุณกลัว คุณกลัวแล้วแบบความคิดด้านลบตอนคุณเครียดอะแม่งขึ้นมาไม่รู้กี่ล้านอันอะแล้วลองคิดว่าความคิดทั้งหมดเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมา แล้วความเชื่อด้านลบนะ มันทำทุกทางเพื่อให้คุณยึดถือมัน มันทั้งหลอกล่อล่อลวง ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณถือมันอะไม่ว่าจะสร้างลูปให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพาคุณไปพายเรือในอ่าง มันทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีความเข้าใจใน creation คุณยังไม่มีจิตที่ละเอียดมากพอ ยังไม่เห็นถึงแผนลวงของมัน แล้วคุณมีความสามารถในการเสกสร้างทุกอย่างอย่าง รวดเร็วทันใจ มีโอกาสที่คุณจะได้ไป re เซิร์ฟใหม่สูง <laughs> มีโอกาสจะได้ไปแบบ default setting อะ reset ตู้มแบบไปเกิดใหม่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในหลักการทำงานของความเชื่อลบแล้วเข้าใจเรื่อง creation แล้วเข้าใจหลักการสร้างโลกความเป็นจริงแล้วนั่นก็สบายบือมาก ถ้าคุณจะ ปิดไอ้โหมดตรงนี้ลง ปิดไอ้โหมด time delay นี้ลงก็คือเปลี่ยนความเชื่อเรื่อง time delay เปลี่ยนมันใหม่เนาะ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้ เพราะอย่างที่บอกเราหลายๆคนเราส่วนใหญ่ยังถือความเชื่อเรื่อง time delay ไว้อยู่ หรือเรื่องของการหน่วงของเวลาในการเสกสร้างไว้อยู่ เพราะฉะนั้น นี่คือการเสกสร้างของคุณ ใช่คุณชิฟความเชื่อแล้ว คุณได้เปลี่ยนโลกแล้ว คุณได้ manifest สิ่งที่คุณต้องการที่มันสอดคล้องกับความเชื่อขึ้นมาแล้ว แต่ด้วยความเชื่อเรื่อง time delay คุณเลยยังไม่เห็นมัน และนั่นคือโอกาสดีมากๆ ที่คุณจะได้รู้ว่าความเชื่อนั้นถูกเปลี่ยนหรือยัง นั่นแหละคือที่มาของความลังเลสงสัยทั้งหมดทั้งปวง นี่แหละคือที่มาของคลิปนี้คำถามต้นคลิปว่าถ้ายังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่ manifest ยังไม่เกิดขึ้นควรทำยังไง คุณก็น่าจะรู้คำตอบแล้วถ้าเกิดฟังมาถึงตอนนี้ก็คือมันเกิดขึ้นแล้ว เพียงแค่ความเชื่อเรื่อง time delay ที่คุณหลายคนยึดถือไว้แล้วมันก็ไม่ได้ผิดด้วย เพราะผมก็ยึดถือไว้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปลบมันออก ไม่ได้จำเป็นจะต้องเปลี่ยน นึกออกปะ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว คุณแค่ยังมองไม่เห็น เพราะเรื่องความเชื่อของ time delay แต่เมื่อคุณฟังมาถึงตอนนี้คุณเข้าใจมาถึงตอนนี้แล้วอะ แต่พอคุณไปใช้จริง คุณกลับยังแบบ เฮ้ยทำไมมันยังไม่เกิดขึ้นวะ ถ้าไม่เกิดขึ้นมันจะแบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อจริงๆ เพราะถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อจริงๆแล้ว ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิด ผมบอกว่าไง คุณจะไม่ react แบบเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณเข้าใจแล้วว่ามันมีอยู่แล้ว แล้วมันเกิดขึ้นแล้ว แต่เมื่อคุณยัง react แบบเดิมกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเดิม นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อ หรือคุณยังหาต้นตอจริงๆมันไม่เจอ ว่าทำไมคุณถึงยังเลือกเชื่อแบบนั้นอยู่ หรือแม้แต่คุณยังกลัวความกลัวซับซ้อนอยู่ ซึ่งไม่ต้องตกใจถ้างง ลองไปดูคลิปล่าสุดในช่องผมก่อนคลิปนี้ที่มีชื่อว่า การกลัวความกลัวคือกับดักทางจิตวิญญาณคลิปนั้นก็อธิบายไว้ชัดเจนลองไปดูได้ เพราะสุดท้ายแล้วการ manifest คือการเปลี่ยนความเชื่อ แล้วยิ่งถ้าคุณเปลี่ยนจากความเชื่อด้านลบไปเป็นความเชื่อด้านบวก มันย่อมทำทุกทางเพื่อให้คุณไม่เปลี่ยนมัน เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นมาเทสคุณตลอดเวลาสมมุติ คุณอยากจะเปลี่ยนความเชื่อเรื่องเงิน คุณอยากจะเปลี่ยนความเชื่อเรื่องเงินจากเฮ้ย เงินแม่งหายากว่ะ เงินแม่งหายากจริงอะไรเงี้ย เป็นความเชื่อเก่า อยากจะใส่ความเชื่อใหม่เป็น เงินหาง่าย เงินแม่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราทุกคนในโลกมีความเชื่อเรื่อง time delay หรือการหน่วงของการเสกสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สะท้อนออกมาในโลกภายนอก มันย่อมเป็นไปตามนั้น คือมันต้องมีการหน่วงของเวลาอยู่ แต่ เมื่อคุณเข้าใจได้แบบนี้แล้ว มันเหมือนกับการที่คุณได้ถอนรากถอนโคนความเชื่อทั้งหมดแล้ว ถ้าคุณเข้าใจจริงๆนะว่า อ๋อ ตอนนี้มันยังไม่มา มันเป็นเรื่องของ time delay แต่ฉันรู้แล้วแหละว่ามันมาแล้ว ฉันรู้แล้วแหละว่าฉันเปลี่ยนความเชื่อแล้ว ฉัน shift แล้ว แล้วผมถามคุณว่า ความศรัทธากับความคาดหวังยังจำเป็นไหม ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น ความคาดหวังคืออะไร ไม่มั่นใจ ไม่ชัวร์ ความศรัทธาคืออะไร คิดว่าได้ แต่ก็ไม่มั่นใจอยู่ดี คือความคาดหวังอ่ะ มันเกิดขึ้นจากการที่คุณกลัวว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิด สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองคือคุณกลัวอะไร เพราะอะไรคุณถึงกลัวว่ามันจะไม่เกิด แล้วถ้าคุณสามารถตอบคำถามนั้นได้ แล้วมองว่า เอ้ย ความจริงกูไม่ต้องกลัวก็ได้นี่หว่า เพราะว่าส่วนใหญ่นั่นแหละ ความกลัวนั้นคือกลัวว่าถ้าคุณเสกสร้างไม่ได้ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้สิ่งนี้มา คุณจะไร้ค่า คุณจะไร้ซึ่งตัวตน ซึ่งบอกแล้วว่าความมีคุณค่ามันมีตั้งแต่คุณมีตัวตนอยู่แล้ว คุณดำรงอยู่แล้ว เมื่อคุณเห็นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระ ความคาดหวังแม่งจะกลายเป็นศูนย์เองอัตโนมัติเว้ย ความคาดหวังเกิดจากความกลัวว่าจะไม่ได้ คุณถามตัวเองสิว่าคุณกลัวอะไร และเมื่อคุณเคลียร์ความกลัวนั้นได้ คุณจะไม่มีความคาดหวัง และเมื่อคุณไร้ซึ่งความคาดหวัง มันจะมา แน่นอน 100% การปล่อยวางความคาดหวังไม่ใช่การยอมแพ้นะเว้ย มันคือการยอมจำนนต่อความเป็นจริง และเมื่อคุณคิดได้แบบนี้ มันย่อมมาแบบไม่มีทางเลี่ยง ผมยกตัวอย่างเรื่องของผมให้ อันนี้เป็นสรุปแล้วก็เป็น case study สุดท้ายก็คือ ช่วงนี้ผม กดเต่าบินบ่อยมากครับ ผมอยากให้แก้วโอฮาน่า ซึ่ง คุณไปดูได้เลยว่าใน TikTok หรือว่าในหลายๆแอปเนี่ย หลายผู้คนจะพูดถึงแก้วนี้ว่าหายาก บางคนนี่แทบกดไม่ได้ กดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ซึ่งผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ตอนแรกเป็นแบบนั้น แต่หลังจากที่ผมเริ่มกดได้ใช่ไหม มันก็มีหลายลายอีก ผมก็เลยตั้งใจว่า ตั้งจิตไปเลยว่า ผมอยากได้ลายนี้ แล้วผมตั้งจิตว่าทุกครั้งที่ผมกดเต่าบิน ผมจะได้แก้วลายนี้เท่านั้น แล้วผมทำไงต่อ ผมก็เข้าไปกดเลย กดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแก้วแรก แม่งไม่ได้เว้ย แก้วแรกเป็นลายอะไรก็ไม่รู้ คำถามคือผมต้องเสียใจปะ ว่าผมรู้ว่าผมตั้งจิตไปแล้ว ผมรู้ว่ามันจะได้แล้ว และผมรู้ว่ามันมีเรื่องของการหน่วงของเวลาอยู่ ผมก็ปล่อยมันไป ผมก็ไปกดใหม่ แล้วคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้น 5 ครั้ง ผมได้แก้วตามที่ผมตั้งจิตไว้ทุกครั้ง นี่มันเป็นแค่เรื่องแก้ว เรื่องการสุ่มในตู้เต่าบิน แต่ถ้าคุณไปปรับใช้กับเรื่องเงินล่ะ เรื่องคู่ชีวิตเรื่องอะไรล่ะ ลองคิดดูดีนะ ถ้าตอนที่แก้วแรกแม่งโผล่มาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ แล้วผมแบบ เฮ้ย กูทำอะไรผิดปะวะ แม่ง อะไรวะเนี่ย นั่นเกิดจากการที่ผมไม่เข้าใจหลักการการทำงานของมัน และคุณคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คงจะได้หรอมั้งไอ้5แก้วนั่นน่ะ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย นี่คือคลิปนี้ แล้วจบแค่นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้ สงสัยอะไรพิมพ์ถามไว้ได้ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่